สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นานีมาทำอะไรคะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไรเอ่ย เกี่ยวกับอะไร ทำไมมันมีสีด้วยล่ะ มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรหยดหยด
เอาให้หยดหยดหยดอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร water scape ใช่ไหมคะเป็น
เหมือน ไม่เอาข้อบีบค่ะ
อ๋อ คล้ายๆกัน ไม่ใช่ มันคือทำหยดสีลงตามแม่พิมพ์นะคะ
แต่ว่าคล้ายๆ
แล้วมันก็จะเกาะตัวกันเป็น
ห
ก้อนใช่ไหม
นูตอง
เป็นก็จะเป็นตัวนั้นๆไป
เราตองไปแล้วค่ะหนูตองแล้ว
เหรอ
จะเอาลูกนี้
โอเค
จะใส
รูปอะไรกระต่ายเหรอคะ
แล้วก็หา
ห่าน
แล้วก็นี่เลยคนละ3ตัวนะคะ
อันอะไรอ่ะ ปลาดาวเหรอ
หิมะ
หิมะเหรอ อ๋อ เป็นรูปหิมะ
ห่านกระต่าย
เป็นรูปเกล็ดหิมะ ห่าน แล้วก็กระต่ายป๊าป๊าเอาตัวอะไรดีอ่ะ
คนละ3ตัว
ปลาหมึก ป๊าป๊าปลาหมึกดีกว่า ป๊าป๊าชอบกินปลาหมึกแล้วก็เอาอะไร
คนละ 3 ตัว
เอาหนอน เอาหนอนด้วยไหม
คนละ3ตัว
ลองหนอน แล้วก็ตัวอะไรอีกดีนะ
จะเอาสีชมพูสีเขียว
เต่าเหรอ มีเต่า
สีม่วง
ไม่เอา เอาเป็ดเหรอ ว่าเอาเป็ดดีกว่า อ่ะ 3 ตัว เขามีมาให้เยอะเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เหมือนสี ไม่ มีสีฟ้าเหรอ
ไม่มีสีฟ้าค่ะ เอาสีน้ำเงินนั้นก็ได้ลูก เขามีแม่พิมพ์มาให้ 12 ตัวนะครับ
แต่ว่าหนูไม่เอา แต่ว่าหนูไม่เอาสีม่วงคนละสี่สี
อะไรคะ โอเค โอเค คนละ4สีได้เลย นี่ป๊าป๊าเตรียมน้ำไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นผง ผงแคลเซียม นี่เอาไว้สลับใส่น้ำนะครับ ละลายกับน้ำ
ใช่
นั่นนี่ละลายได้เลย ตัด นั่นนี่ตัดได้เลยค่ะ
เอ้าเห็นที่ไหน
เอาแค่ถุงเดียวพอ
เห็นที่ไหน
เห็นอะไรที่ไหน
ดูไกล
ก็อยู่ตรงนู้นไงลูก
เอ้าทำไมหนูไม่เห็น
เอ้า
หาหลายวันแล้วหนูหาหลายวันแล้ว
<laughs> หาอะไรวันละ อ๋อ
ต้องการใช้ของมามี
มาป๊าป๊าช่วยเทให้ ดูว่านี่เทเองก็ได้ เทเอง ค่อยๆเทนะ โอเค เทลงไป เอาสัก
ซื้อให้หมดเลยเหรอ
เอาครึ่งหนึ่งลูก ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวดูก่อน ป๊าป๊าไม่รู้ว่าต้องใส่เยอะแค่ไหนลูก
พอแล้ว
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ใส่อีกนิดนึง โอเค นี่ผู้กันอยู่ไหนคะ ผู้กันเอามาคนให้มันละลายเข้ากันดีๆครับลูก
นี่ไง
เบาๆเบาๆ
มัน บัตเตอร์เลยอ่ะ
เหรอ
มัน
นี่นะครับ ก็ให้ผงแคลเซียมมันละลาย
เหมือนมันน้อยนะคะ
ไม่น้อยหรอกลูก เดี๋ยวเราค่อยๆดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราหยอดสี
เอ้ามันมีแบบยังไม่ละลาย
ใช่ค่ะ
เหมือนปูบัตเตอร์
<laughs> เหมือนปูนปลาสเตอร์เหรอ มาบ้าช่วยคนไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้คนเองใช่ไหม คนได้นะ เบาๆ เบาๆค่ะเดี๋ยวมันกระเด็นหมด
พาระบายสีเราระบายสีกัน
คนให้แคลเซียมมันละลายเห็นไหมมันละลายไปเยอะแล้วเห็นไหมลูก
มาระบายสีกันเถอะ
เห็นไหม เหลืออีกแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวค่อยทำไปนะครับ แล้วนี่จะทำก่อนเลยให้ป๊าป๊าลองก่อนคะ
หนูลองก่อน
หนูลองก่อนโอเคได้งั้นหนูบีบสีใส่แบบแล้วป๊าป๊าคนให้
ได้ไหม
ไปนั่นนี่เอาสีอะไรก็บีบใส่ไปก่อนนะ
คือ
เดี๋ยวป๊าคน
บีบตรงไหน
ก็บีบใส่ตัวนั่นไงของหนูไงคะที่หนูเลือกไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาลอย
เอากระต่ายก่อนแล้วกัน
โอเคแล้วเราค่อยเอามาลอยน้ำค่ะลูก
หนูไม่เคยจำเลย
บีบได้ใช่ไหม ลองดูซิออกไหมคะ
ยังไม่
ไม่ออกอ้าวแสดงว่าเขาปิด มีตัวปิดไว้หรือเปล่าเดี๋ยวป๊าดูให้นะ มาต่อกันค่ะนั่นนี่จะบีบสีลงไปในแม่พิมพ์นะคะ
เราต้องรอให้ออก
ออกสิลูกบีบดีๆค่ะนั่นไงออกแล้วมันคล้ายๆกับเป็นเจลอ่ะลูก ใช่ไหม มันเป็นเจลหน่อยเป็นไม่เชิงว่าเป็นน้ำเยอะนะคะ อ๋อหนูจะผสมสีเหรอ บีบทีเดียวเลยไหม บีบให้ทั่วเลยให้ เต็มช่องเลย
หน้าตามันล่ะ หนูจะจำหน้าตามันด้วย
ทำหน้าตาด้วยนั่นเองจะเอาหน้าตาสีอะไรล่ะคะ
สีเขียวสีเหลือง
เดี๋ยวป๊าเปิดให้หมดเลยเนาะเอาเดี๋ยวเอาที่ปิด
ไม่ขอใช้สีแดงด้วย
โอเคได้
ตอนเป็นปลา
เดี๋ยวป๊าเปิดให้หมดเลย
ตาเป็นสีเขียว
โอเคได้ค่ะ
แล้วสีม่วง
จ้าได้ ตอนนี้นาซนีนก็เทใส่ตัวกระต่ายเสร็จแล้วนะเรียบร้อยค่ะนั่นนี่เอาลงมาลอยน้ำได้เลยค่ะ เอามาวางลอยน้ำได้เลย
เอามันจมมาก็ไม่เฉย
ก็ลองดูก่อนลูกเพราะว่าครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ให้โดนน้ำไปเลยนี่ มันจะหลุดเดี๋ยวมันก็ จะหลุดออกมาเองหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูเนาะ
มันออกมาเองจริงๆ
ต้องแช่ให้แช่ไว้ก่อนแช่น้ำทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะ มันจะหลุดออกมาไหม
ให้หลุดแล้ว ป้าปิดด้านป้า อย่ามาปิดด้านดิ เดี๋ยวหนูทำอันนี้ก่อนฮ่า
ดึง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 มันเด้งดึงเด้งดึงนะลูก <laughs>
ขอทำอันนี้แล้วนะ ตรงนี้เลย
นี่เรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนั้นทำได้ค่ะทำได้ทำเลยเลย
ทำ
เรียบร้อยแล้วไหนเราป้าลองตักมาดูก่อน นี่ครับ
มันไม่สวย
นี่ไงหลุดออกมาแล้ว <laughs> ป๊าว่าเอาแคลเซียมใส่อีกดีกว่าไหม นะ
ไม่แต่ว่าเราต้องเอาออกก่อนใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเอาออกไงลูกไม่เป็นไรค่ะเอาใส่ได้ไม่เป็นไรค่ะไหนยื่นถุงไหนละลูกถุงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวป้าแคลเซียมใส่เพิ่มอีกนิดนึงก่อน โอเค เดี๋ยวป้าคนให้ แล้วนี้ก็ทำใส่แม่พิมพ์ไปก่อนนะ
อันนี้สีเดียวไปเลย
ไหนคะโอ้เป็นสีเดียวไปเลยเหรอโอ้ยป๊าป๊าชอบจังเลยอ่ะลูกเกล็ดหิมะ
แต่ว่าหนูจะไปเอา
<laughs>
ตามไหนได้
นี่เดี๋ยวใส่แคลเซียมแล้วก็เดี๋ยวคนให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะ
โอ้ โอ้ โห
โอ้โหสวยมากเล
สวยมากเลยฟ้าหนูชอบสี
ย ใส่รอไว้ใส่รอไว้ก่อนเดี๋ยวป๊าให้นี้ให้มันละลายก่อน
ทำไม
ก็ให้มันละลายหมดก่อนลูกแล้วก็เอามาลอยใหม่ นั่นนี่ใส่ตัวเอาไปโดนเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ทิชชู่ไงเดี๋ยวแป๊บนึงป่ะทิชชู่ให้
เดี๋ยวหนูคนนะ
ทิชชู่เช็ด
เดี๋ยวหนูคนต่อ
แล้วนี่ก็ใส่ห่านของหนูไงอีกอันนึงใส่รอไว้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่อันนี้นะคะรูปกระต่ายนะสนีทำอันแรกนะครับนี่ก็ดูโอเคไหมโอเคเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นนุ่มๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาลอยต่อลูกไป
น่ารัก
อันมาลอยต่อนะ
นี่ เอาอันนี้ก่อน
โอเคเอารูปเป็นเกล็ดหิมะนะครับโอเคค่ะเอาแช่ไว้เลยลูก แช่ไว้
ลอยเลย
ลอยเลยเอาห่านมาด้วยเอาห่านมาด้วย เอาห่านมาใส่เลย
อ๋อให้ป๊าป๊ากดหิมะส่วนหนูกดหาง
จ้ะ โอเค ได้เลยค่ะ
ลอยมา
เบาๆนะ
เฮ้ย
เบาๆลูกเห็น
แป๊บเดียวหลุดแล้วอ่ะ
ก็หนูทำแรงไงลูกมันก็เลยหลุดง่าย นี่ออกมาแล้วโอ้ยหิมะสวย
แล้วก็
ก้อนหิมะสวยลูก
โอ้
<laughs> สวยเลยหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม หลุดไหม ขยับนิดนึง หลุดแล้วหลุดแล้ว
เริ่มหลุดแล้ว
หลุดมาแล้วค่ะห่านกับหิมะ
โอ้โห
แต่ป๊าป๊าชอบหิมะหิมะสวยดี
ใจ โอ้
โอ้สวยเอาวางดีๆนะ ความลงไปโอ้มันเป็นนุ่มๆอ่ะเนาะเหมือนเป็นเจลลี่เลยเหรอลูก เหมือนเจลลี่เลย
ใช่ ไม่แต่หางกัน
ดึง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 อาหารใส่ไป
น่า
เดี๋ยวป๊าป๊าเอาหนอนป๊าป๊าเอาหนอนก่อนดีกว่า
รัก
ป๊าป๊าทำหนอนแล้วนะ
น่ารักอะ
น่ารักเลยใช่ไหม หนอนเอาตาสีอะไรดีนะ
โอ้โห
หนอนเขาตาสีเขียว
ห่าน นี่ขี้เหร่มากเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาตาส
ห่านนี่ขี้เหร่มากเลยนะคะ
ีส้มห่านเหรอลูกห่านขี้เหร่
คอมันขยับได้อะ
เดี๋ยวทำก่อนเหรอครับ
ไม่ดูกระต่ายหนูดิ น่ารัก น่ารักปะ
น่ารัก
หนูชอบหิมะเหมือนกันเลย
เหรอคะ
และชอบกระต่ายด้วยชอบห่านด้วย
อืม
เดี๋ยวหนูตอนแล้วนะ
อะไรคะ
หนูตอนไปแล้วว่าจะเอาไหน
เอาอันไหนคะ
โต๊ะดก เอ็มยิ้มหลบ
ยีราฟ
อันต่อไป สอนอัน
อะไรสองอัน
เราจะต้องนอนแล้วเหรอ
เขาทำหนอนแล้ว
นอนแล้วโบ
เอาหนอนเรนโบว์เลย ดีไหม หนอนเรนโบว์
เดี๋ยวหนูช่วยไหมให้หนูช่วยปะ
หนอนนี่ทำของหนูเลยอันนี้ของป๊าป๊า
เดี๋ยวหนูตามนั้นนะ
ได้ใช่นั่นนี่จะทำสีอะไรก็ทำเลยค่ะ
สี เขียว
โอเค
สีแดงก่อน เพราะว่าจะทำ
ได้ค่ะ
เต่า
มานี่ทำเต่าเหรอ
ใช่ตำเต่าก่อน
ใส่สีส้มสีส้ม
โอ๊ยตายเลย
นี่สวยจังเลย
ไหนอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหม
โอ้โห
สีสวยเลยอ่ะ
ป้าหนูจะใช้สีเขียว
เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่งป๊าป๊าขอแป๊บนึงค่ะ
เอ้ ย ไม่งั้นเดี๋ยวหนูต้องสี
อ่ะได้ละ กันดูสิเข้ากันยัง สีม่วงสีม่วงสีม่วงใส่ปีกปีก
หนูชอบเป็นคนจำสวยความสวยงาม
เหรอคะ
หนูชอบมากกิจกรรมแบบนี้
ชอบกิจกรรมแบบนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยสีเหลืองเหรอคะ
โอ้โห
มันสนุกดีใช่ไหม
ใช่
<laughs>
มันได้ใช้จินตนาการด้วย
ได้จินตนาการ
ใช่
โอ้คอยทำสีใช่ไหมคะคิดสีเอาสีอะไรดีอย่างนี้ใช่ไหม นี่เราป๊าไปลอยน้ำแล้วนะ นอนป๊าป๊าลงน้ำแล้ว กดไว้ก่อน
สีเขียวมันจะหมดก่อนไหมเนี่ยฮะ
<laughs> สีเขียวใช้เยอะเลย
ของหนูก็เสร็จแล้ว ของหนูเสร็จแล้วนะคะทุกคนมาดูของหนูก่อนเร็วๆ
ไหนคะ โอ้เต่าเขียว <laughs> นั่นนี่ชอบ
มีสีชมพูสีแดง
อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ยดึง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 
ไม่นอ น สวยอ่ะ
โอ้หัวจะขาด <laughs> หัวไม่หลุด เคลียร์กัน ออกมาแล้ว
เขาตัดแล้วนะ
โอเค อันนี้ตัดออกได้เลยค่ะ
นั่นน่ะมันจะพังแล้วนะ
นั่นน่ะสิมันตัวยาวไปใช่ไหม
ไปไหน
ก็ใส่นี้แหละเดี๋ยววางไปเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรวางได้วางได้เลย โหดูสิเป็นหลายสีเลย
มาตลบอ่ะ
หนอน <laughs> หนอน น่ารักอะลูก <laughs> เป็นหลายหลายสี น่ารักเลยต่อไปนี้ปลาหมึกบ้างปลาหมึก
น้องเต่าลงแล้วนะคะ
ปลาหมึกเอาตาสีเหลือง
ตอนนี้น้องเต่าลงแล้วค่ะ
ค่ะ ปลาหมึกป๊าป๊าสีเหลือง
เอ้า แป๊บเดียวหลุดเลย
ตัวเดียวหลุดเลยเหรอ
แป๊บเดียวหลุดแล้วอ่ะ
เต่ามันง่ายใช่ไหมคะเต่ามันง่ายไงลูก
ไปแล้วนะ
ปากสีอะไรดีนะปากสีแดงดีกว่า
อ้าวโดนตัดแล้ว
โดนตัดแล้วเหรอ
เนี่ย สวยอ่ะ
<laughs> โอ้เต่า ต้องกลับด้านสิลูกกลับด้านอีกด้านหนึ่ง
เต่า ตัวอ้วนมากเลยอะ เต่าตัวอ้วนมาก
กลับต้องกลับอีกด้านหนึ่งลูกจะได้เห็นสีนี่ไง
เต่าตัวอ้วนมาก
เต่าอ้วนเลยโอ้ป้าไม่ดูมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะลูก เหมือนตัวเอเลี่ยน
มันขยับได้
<laughs> ขยับได้มันเหมือนตัวเอเลี่ยนมากกว่านะ <laughs> นี่ตัวเอาสี ม่วงดีกว่า
ตลกอะ
<laughs> ตลกเลยอะ
ต่อไปยีราฟ ยีราฟสวยๆหน่อย
เหรอคะ
หางอย่าเพิ่งตัดเพราะว่าหางหนูจะเอา
เหรอคะ
เดี๋ยวสีเหลืองตรงนี้เลย แต่ว่าเต่ามันไหน
อุ้ยตาเขาผสมสีกัน
ไหน
นี่
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
<laughs> ตาเขาผสมสีกันแฮะ ไปสี ส้มสีส้มเป็นนี่กัน หางเล็ก
สวยอะ ป้าทุกคนดู คนดู
ขา
เฮ้ยสวยอะอันเนี้ยยีราฟสวย
ยีราฟสวยเลยเหรอคะ
ดูดิ เนี่ย
ว้าวหางสีชมพูด้วย น่ารักเลย
มันเริ่มหลุดแล้ว
<laughs>
คอมันเริ่มหลุดแล้วว่ะป้า
เหรอคะ
มันหักไหม หางหลุดแล้ว
หางหลุดแล้ว
หลุดแล้ว นะ เขารู้เสร็จแล้ว โอ้
<laughs>
ทำไมมันเหมือนคนล่ะ ยีราฟยีราฟเหมือนคนมาก
เหมือนคนเลยเหรอ
ยีราฟอะ
อืม
ตอนยีราฟเหมือนคนจัง
เหรอคะ
ยีราฟเหมือนคนยีราฟเหมือนคน
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวจานคว่ำลูก
แต่ว่าหนูชอบของป๊าป๊ามากเลย
จับอันไหนคะ
เนี่ย
หนอนเหรอแล้วจะเอาหนอนไปทำเล่นอีกไหม
น่ารักมากเลย
อ่าหนอนทำอีกตัวหนึ่ง
เอาตาสีชมพู
นี่ต่อไปป๊าป๊าป๊ามาป๊าป๊ามาแล้ว
เอาตาสีชมพูนะ
ตาสีชมพูโอเค ได้เลยค่ะ
เราจะทำเป็นเรนโบว์
เรนโบว์เลยเหรอ โอเคได้เลยเรนโบว์
แม่จะเป็นสีแดงหน้าจะเป็นสีแดง
เหรอคะ
หน้าจะเป็นสีแดง หน้าจะเป็นสีแดง
อืม
ทั้งหมด เลย
อืมจ้ะ
ได้การเพ้นสี เลย
ได้เลย
การเพ้นสีมันสนุก
<laughs> แหมหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล
ไหน้อะหลุดแล้วเหรอ
วปลาหมึกนี่ไงปลา
เฮ้ย แต่ว่าของหนูหลุดหนู
น่ารักไหมน่ารัก ปลาหมึกน่ารักดี
น่ารักอะ น่ารักมาก beautiful
<laughs>
ต่อไปสี
เหมือนเอเลี่ยนเลย
ส้ม ไหนอะ ใช่เหมือนอีเลียน
<laughs> เหมือน เหมือนเอเลี่ยนเลย ดูสิเนี่ยเอเลี่ยนชัดๆเลย อ่านี่ค่ะปลาหมึกดึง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 เออนี่น่ารักดีอะลูก โอ้ ของนาซนีน หนอนนะครับนาซนีนทำหนอนหนอนเรนโบว์ ออกไหมบีบออกไหม เฮ้ย
ตกใจเลย
<laughs> อ่ะบีบอีกบีบอีกบีบอีก อ่าโอเค
ไม่กี่รู้ตกใจเลย
ตกใจเลย โอเคค่ะ
สวยอ่ะ
ไปเอามาลอยน้ำได้
สวยปะ หลบนะ
จ้ะ เราต้องค่อยๆเขย่านะอะไรลูก
มันขาด <laughs> หนอนขาดเนี่ย
หนอนขาด <laughs> มันไม่เกาะเหรอลูก
หนอนยากอ่ะหนอนยาก
เหรอมันยากเหรอนั่นนี่เขย่าแรงไปหรือเปล่ามันก็เลยหลุดออกอ๋อนั่นนี่อาจจะใส่น้อยเกินไปก็ได้ลูกมันไม่เต็มช่องแน่เลยมันก็เลยหลุดออกเอาใหม่ไหมเอาใหม่นะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้
เอ้ยอันนั้นก็เอาขึ้นมาสิเธอ
<laughs> อยากอยู่ยี่แล้ว <laughs>
<laughs> หยับเลย เอาไว้ไหนเอาไว้ตรงไหน
สวยอ่ะ
เอาอีกทำนี้ก่อนแล้วนี่มันยังไม่เต็มเลยลูก
เอา ก็หนูมองไม่เห็น
บีให้เต็มโอเคสีอื่นใส่
สีส้ม
สีส้ม
เอ้ยสีเหลือง
สีไหนก็ได้ค่ะ
ก็คือสีเหลือง
บีบใส่ดีๆ
โอ้แป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวลงเต็มเลย
แต่เป็นสีส้ม
สีส้มถัดมา โอเค
ต่อไปสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวมันจะหมดแล้วอ่ะ
ใช้เยอะไงสีเขียวใช้เยอะ บีบอีกลูกยังไม่เต็มช่องค่ะ
ไหน
นี่ตรงนั้น
ไหน
นี่
ตัวนี้
จ้าตรงนั้นแหละ อีก โอเค ต่อไปอันสุดท้าย
ทำไมยังไม่เต็มอ่ะ
ช่องมันลึกลูกก็เลยไม่เต็มค่ะ
ตัวเป็นสีฟ้า
สีฟ้า โอเค
เฮ้ยมีการผสมสีด้วยอ่ะ
ดีไหม
ดีเลย
ตามมาใส่ได้แล้วก็แช่ไว้ก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเขย่าค่ะแช่ทิ้งไว้ก่อนปรากฏให้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆร่อนออกเอง เห็นไหมตรงขอบๆมันจะค่อยๆหดตัวลงลูกเห็นไหม
น่ารัก
ขอบๆมันจะทำให้ ตัวเจลนี้มันหดตัวลงจับตัวเป็นก้อนนะเห็นไหมหลุดออกมาแล้ว ใจเย็นๆค่ะ
ให้หนูจำเอง
หลุดแล้ว
เร็วๆจังอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว ค่อยๆเขย่าเขย่านิดนึง หลุดแล้ว ใช่ไหมคว่ำเลยคว่ำเลย นี่ไง หนอนน้อยของนาซนีนโอ้ยตาเกือบมองไม่เห็นเลยสีชมพู
เยอะ
<laughs> มันกลืนกับสีแดง ชมพู ใช่ไหม ใช่ไหมดูสิ ว้าวระวังมันขาดนะตักมาเต็มตัวสิเธอ
ก็ฉันตักไม่ได้ โอ้ยตักไม่ได้ตักตรงหัวได้ไหมล่ะ ฮะ
อ่า เดี๋ยวพึ่งค่ะ โอเค โอ้โห ได้หลายตัวเลยอะดูสิน่ารักมาก
อย่าตามเป็ด
ทำเป็ดเหรอ เป็ดเราทำไปยังอะอ้าวยังไม่ได้ทำเลยเป็ดทำดูค่ะ
เป็ดไม่รู้ว่าจะยาก
จะลองทำดูนะ
เป็ดเอ๊ะ
เป็ดเอาตาก่อนนะ ตาสีอะไร สีเขียวเลยเหรอ ตาเบลเลย ตาเบลเลย
เป็ดต้องตัวแบบ
กบเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นก่อน ปึ๊บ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  แล้วเขย่าเขย่าเขย่า
ได้แล้ว
หลุดยัง โอ้มัน โอ้มันเป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะลูก มันลุงไม่เป็นเป็ดเลย <laughs> เป็นอะไรอ่ะ
เป็นลูกบอล
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวป๊าป๊าทำหิมะใหม่ก่อนนะ ป๊าป๊าขอเล่นหิมะหน่อย เอาสีอะไรดีนะ
สีอะไรได้
เขาไม่มีสีขาวให้ลูก เสียดายจังเลยสีขาว เอาสี นี่ค่ะหิมะป๊าป๊า
อันนี้ของป๊าป๊าค่ะเราจะแยกส่วน
ไหนครับป๊าโอ้ป๊าป๊าสีสวยเลยอะ
อันนี้ก็ของป๊าป๊า
ว้าวปลาหมึก
เราจะแยกสีกันนะ
เหรอคะ
แยกกันเลย
อ๋อแยกแบบกันใช่ไหมทำไมของนันนินทำไวจังอะ มีตั้งหลายตัวละป๊าทำไมเพิ่งได้แค่2ตัว
3 ตัว
2ตัวเนี่ย3ตัวอันนี้นั่นนี่เอาเป็ดป๊าป๊าไปทำนี่นะลืมไป ใช่ไหมอันนี้เอาเป็ดป๊าป๊าไปทำ
ฮ่า เอาเป็ดป๊าไปตัก
ใช่เอาเป็ดป๊าไปทำ
ว่าจะไปทำ
เริ่มหลุดออกมาแล้วค่ะ
อยากได้อ่ะ
ได้อะไรคะ
ได้
หลุดแล
สวยอ่ะป๊า
้ ว ว้าวว้าวว้าวเล
อยากได้มาก
ย ว้าวว้าวว้าวทำอะไรจ๊ะ
เป็นอันนั้นน่ะ เนี่ยเป็นแบบ
นี่ต้องเป็นด้านนี้นี่จะได้เห็นสี
สวยอ่ะ
นี่
แต่ว่าหิมะนี้มัน
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
มาก ป้าเดี๋ยวหนูทำเม็ดเม็ดแล้วนะ
นี่ทิ้งไว้เดี๋ยวให้มันทิ้งไว้แห้งๆก่อน
เดี๋ยวหนูทำเม็ดเม็ดแล้ว
ทำเป็นเม็ดๆเหรอคะโอ้หิมะ
ใช่ เดี๋ยวหนูทำเม็ดเม็ด
สวยงามโอเคไหนลองทำดูซิทำเป็นเม็ดๆไหนทำยังไงทำยังไงบีบใส่ไปเลยอย่างนี้เหรอคะที่มันเป็นเม็ดๆเลยเหรอลูก
สีเขียว
โอ้เป็นลอดช่องเลย เหมือนทำลอดช่องเลยอ่ะลูกเป็นเส้นเป็นเส้น <laughs>
ทำไมมันไม่ได้เป็น
นั่นนี่ต้องทำเป็นหยดลูกอันนี้ป้าทำให้ดู อ้าวแล้วนินจุ่มน้ำนี้นะน้ำมันติดแข็งเลยอ่ะ มันแข็งติดเลยลูกมันไม่ออก อุ้ย <laughs> ไม่
ดังมาก
แล้วนินทำน้ำมันเข้าไปข้างในอ่ะลูกมันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ไงเป็นเม็ดเม็ดย่างนะนินต้องค่อยๆบีบแบบนี้ลูก นี่มันหยดเป็นเม็ดนี่เห็นไหม แหม
ไหนอ่ะขอตามบ้าง
นี่ต้องค่อยๆบีบลูกไม่ต้องบีบตลอดนะให้มันออกมาแล้วก็เดี๋ยวมันจะหยดลงเองลูก สูงๆหน่อยสูงๆหน่อยเดี๋ยวน้ำมันเข้า ยังไงเป็นเม็ดๆแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวหนูก็ตำต่อแล้วเนี่ย
กับแป๊บนึงสิป๊าทำก่อน
แต่ว่าหนูจะเป็นคนแรกนะป๊าไม่ต้อง
ก็เดี๋ยวสิ ก็เดี๋ยวสิ เนี่ยเดี๋ยวป๊าก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม หลุดแล้วเห็นไหม
มาเดี๋ยวหนูตัก
เรียบร้อยค่ะ
มา หนูตักเอง
ตักได้ไหม
ได้
ระวังขาดนะเดี๋ยวทำของป๊าขาดนะ
มีครับ
ว้าวโอ้ยสวยจังเลย
ที่บ้านจะ
ดูไก่ดูไก่ดูไก่ป๊ากัน
นะ
ไก่ ไก่โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูของหนู ดูหนูก่อน
<laughs> ไก่น่ารัก อะไรเนี่ย หยดลอดช่องเหรอคะ
ไม่ใช่เม็ดเม็ด
<laughs> เป็นเม็ดเม็ด
เหนื่อย
หยดเป็นเม็ดเม็ดหลายๆสีเลย
โอ้โห เหมือนก้อนอื้อเลย
<laughs> โอ้โหเต็มเลยอ่ะลูก เต็มเลย โอ้พอยังอ่ะพอยัง นี่นะครับก็เป็น ของเล่น เหมือนเป็นของทดลองวิทยาศาสตร์ประมาณนั้นนะครับนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของเล่นนี้ชิ้นนี้เรียกว่าอะไร water scape นะครับเขาเขียนมาว่างั้นนะแต่ก็อันนี้ก็จะเป็นเจลสำหรับในการไปหยดลงน้ำแต่ว่าในน้ำนี่เขาจะใส่เป็นแคลเซียมนะครับเพื่อให้เกิดการจับตัวแน่ๆเลยนะครับลูก เนาะใช่ไหม
ป้าอย่าบีบ
ประมาณนั้นเนาะ ห้ามบีบด้วยเหรอ สนุกไหมสนุกไหม <laughs> สนุกเหมือนทำขนมเลยอะลูก เหมือนทำขนมเลยนี่ส่องลองหยิบขึ้นมาแล้วส่องดูไฟดูสิส่องไฟดู เห็นไหม มันจะเป็นใสๆอะลูกนี่ใสๆเห็นไหมมัน ไฟมันสะท้อนลงมาสวยไหม สวยไหม สวยเลยชอบเลยค่ะนี่โอ้โหเล่นเล่นใหญ่เลยตักเล่นใหญ่เลยห้ามทำเลอะนะ ทำเลอะแล้วเก็บด้วยนะโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้นะสนีขอ
อย่าเพิ่ง
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวป้าไปทำงานต่อก่อน
ขออย่าเพิ่งขอตามอีกลูก
ก็หนูก็ทำไปลูกอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนไป สำหรับคลิปนี้นะสนีขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนาซนีด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ